ที่รักเป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
เขาเห็นหน้าตัวเองเขาก็หายเหนื่อยแล้ว
การมีความรักเนี่ยมันดีเนอะ
ทำตัว
มีคนให้เราคอยดูแล มีคนให้เราคอยเป็นห่วง และได้ทำสิ่งดีๆให้กับเขา แต่การสนใจเขา มองเขาดูแลเขาอยู่ฝ่ายเดียว มันก็น่าน้อยใจอะนะ ต่อให้ทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่สนใจเราอยู่ดี พอกันที
อ้าว แล้วนั้นจะไปไหนอะ
ก็ไปจากที่นี่ไง อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย ทำดีแทบตายก็ไม่มีใครสนใจ
สนใจเรื่องอะไรล่ะ
อันนี้ใคร
ก็เกลือไง
มีไว้ทำไม
มีไว้ปรุงอาหารให้เค็มอะ
แค่เนี้ย มีประโยชน์แค่เนี้ย
ใช่ แล้วมันมีประโยชน์อะไรอีกล่ะ
เฮ้อสุดท้ายก็ลืม
เดี๋ยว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 แล้วมันมีประโยชน์อะไรอีก
ไอโอดีนไง รู้จักไหม
รู้จัก ก็มันมีไว้สำหรับเด็กไม่ใช่เหรอ
เออเนี่ยเคยอ่านบ้างไหม บทความดีๆอะไอโอดีนมันมีไว้สำหรับทุกคนนั่นแหละ ไม่ว่าจะวัยทำงานหรือวัยไหนก็ต้องการไอโอดีนกันหมด รู้ไหม ถ้าขาดไอโอดีนมันอันตราย
แล้วมันอันตรายยังไง
ก็ขาดไอโอดีนแล้วจะทำให้เกียจคร้านอ่อนเพลียง่วงซึม ไม่กระฉับกระเฉง แล้วยังมีผลทำให้ศักยภาพในการทำงานต่ำลง ยังมีอีกเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโรค
โอ้ ไหวละ
ยังไม่พอ นอกจากจะเป็น
ดูแล้วครับ
ทีนี้รู้หรือยังว่าไอโอดีนน่ะสำคัญขนาดไหน อยากเป็นโรคไตหรือไง1 ช้อนชาต่อวันก็พอแล้ว ทุกวันทุกวัยต้องได้ไอโอดีน